และตามคำเรียกร้องนะคะ หลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ยเรานำเสนอไปเป็นภาพคุณครูใช้เวลาในช่วงปิดเทอมเนี่ยมาเต้นเพลงเด็กๆในตำนานปรากฏว่าคุณผู้ชมชื่นชอบมากนะคะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็ยังมีอีกหลายเพลงนะคะ ที่เมื่อวานนี้ยังนำเสนอไม่หมด วันนี้เอามาให้ชมกันค่ะ ก็เป็นเพลงคุ้นหูของพวกเราทั้งนั้นเลยนะคะ
โอ้ตันเปาวิทยาคารนะครับเรียกว่าเป็นโรงเรียนตัวอย่างเลยนะครับที่ทำให้บรรยากาศการเรียนนั้นไม่เครียดสนุกจริงๆผู้ใหญ่หลายคนก็ชอบเหมือนกันนะครับชมกันได้ในช่วงท้ายแบบนี้จบข่าวแล้วอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปติดตามคันปากและเด็ดเศรษฐกิจกันต่อนะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับเราสามคนและทีมงานสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฟ้าสีครามสดใส ฮัลโหลสวัสดีครับผมนี่จะบอกว่าวันนี้ผมมีความสุข ผมนั้นมีความสุขไม่เคยจะทุกข์มาสนุกกว่าเขาเพื่อน โอ้โอ้โอ้
โอ้เอาแครอทมาฝาก อยากให้เธอได้กิน ผักมีวิตามิน